เอากับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอัดใหม่ครั้งที่3แล้วนะครับ มาเริ่ม ก็ตอนนี้นั้นผมอยากจะเอาเมล็ดแบมบูไปขาย ติทุบาทอะไรระบบเกมไม่สมบูรณ์ ผมจะรวยรองลงมาจากฟิชนะฮะ ซึ่งผมชอบเขามาก ผมชอบให้เขา เดี๋ยวนะมัน friend boost 10%นะครับ ผมได้ของ rare เข้าแล้วอะ friend boost 10%ผมไม่ถนัดแบบนี้เลยอะ แป๊บนึงนะทุกคน คลาสสิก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  คลาสสิกตรงไหน ไม่เอาคลาสสิกผมไม่ชอบ คือเขาต้องการอะไร เขาบอกว่า Give me Luna Point โอเค คือผมจะต้องซื้อ ซูซีแพ็ค บอสซัม ไม่เข้าใจอ่ะ ให้ทำอะไร No I don't have ผมไม่ให้เขา ถ้าผมมีผมยังไม่ให้เขาอยู่ดี ผมจะใช้หอคอยรับสังเกตการณ์ ที่ผมแอบปลูกมาหลายปี ไม่ใช่สิ เกมนี้เพิ่งเปิดมาไม่กี่วันเองไม่ถึงปีหรอกอันตรงเนี้ยคือหอสังเกตการณ์ลับของผม และไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ อย่างแน่นอน เขาไม่รู้ทางเข้าหรอก เขาไม่รู้วิธีเข้าด้วย ต้นไผ่ไปเก็บต้นไผ่ ซี ซี ชุดอ้ายไม่มี เฮ้ยน่าโมโหผมจะไปดู gear shop แล้ว ผมจะไปดู gear shop ผมอยากได้ coconut แต่ผมได้แคคตัส จะได้แคคตัสได้ coconut อะไรเนี่ย จะปล่อยที่นี่ จะปล่อยที่นี่ Show me your stand I want เรียก ทอปกี้อะไร Favorite to เย่เซฟลานเย่เซฟลาน 20 Teleport to 5 gear shop 150,000อันนี้20 ล้าน Favorite your favorite food present 20 use มันช่วยอะไร ถามหน่อย มันมีประโยชน์ไหม ไม่เอาเว้ย จะเอา recal มาไว้ตรง mango แล้ว mango เก็บเข้าไป recal จะวาร์ปไปดุด เฮ้ย เดี๋ยวไปดูด สิ บันไลแล้วงานนี้ ใช้หมดเลย โอเค ซื้อมาทำอะไรไม่รู้ครับ เสียตังค์เปล่าๆแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ก็เดี๋ยวก็สำหรับวันนี้เนี่ย EP 1ก็ไปก่อนฮะ EP ต่อไปผมจะฟาร์มตังค์ให้ถึง20 ล้านจะได้ไปซื้อที่ล็อกมา เดี๋ยวคนขโมยผลไม้ ผมจะล็อกให้หมดทั้งสวนของผมเลย ถ้าผมเอาได้คนเดียวครับ เดี๋ยวสกาย เดี๋ยวโอฟิศ เดี๋ยวฟิศขโมย อะไรเนี่ย เดี๋ยวคนแถวนี้ไม่ปลอดภัยอยู่ด้วยช่วงนี้ ผมยังไม่ไว้ใจใครเลยช่วงนี้โอเค ก็ช่วงนี้บ๊ายบายแล้วครับบ๊ายบาย